ทำนามหลอดเซบ้ังไปเป็นสถานที่ท่องทเอที่ยวทางด่านธรรมศาสตร์ที่มีความสวยสดงดงามและโดดเด่นอีกแห่งหนึง่งซึงอ่อมหอบจำไปด้วยธรรมศาสตร์ปลาไหม่อันดกนาเขียวอุมทุมปกขุมหุ่มห่อไปทั่วบริเวณทำแห่งนี้จึงเหตให้อากาศมีความชุ่มซื้นดีโดยมีสายลมเย็นพัดพามาตลอดเวลาผาให้คิดใจสดชื่นแจ้มไซไป ด้วยบรรยากาศของสิ่งแวดล้อมและธรรมชาติแห่งหนีตลอดเวลาทำน้ำหลอดเซบ้างไฟตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกเสียงเหนือของป่าสมวนแหง่งศาสตรูหินนำนอซึ่งกวมเอาเนื้อที่ทั้งหมด1430เฮกตาร์และติดกับบานพรสชาสน3ามบานคือบานยาเวดบานน้องปิ้งและบานควนขยโยม ขัวเหย้คลองถ้ำม,มี11 5กิโลเมตรขึ้นรถไปตามเส้นทางแหลกที่12เมืองมหาใจเหลียวเหลียวครัวมุงกงคงอูถ้ำน้ำหลอดเจบ้างไฟเมืองวุลพาห่างจากของการปกครองเมืองประมาณ14กิโลเมตรในปี1 900, 9 9 5ได้มีนักํำรวจเจ้าฟางล่องแพไหม้แพเข้าไปตำรวจถ้ำแห่งนี้เป็นเพื่อท้ำอิฐ ทำแห่งนี้เมื่อก่อนเจ้าบ้านได้เอินซื้อวา่าทำคุ้นเซ่และมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวประจำทำแห่งนี้ป่าปลอยเป็นเวลาเก่าสิบกว่าปีจากนั้นมาทีมงานํำรวจจากประเทศฝรัง่งก็ได้เข้ามาํำรวจอีกเท่อไห่ในปีหนึ่กลอเก่หแต่ก็เก็บกรรมข้อมูลได้เพียงเล็กน้อยหลังจากนั้นในปีสองพันห และในปี2008ทานจอมโพเล็กผู้เซียวสานเกี่ยวกับถทำได้นำพานักวิจัยจากประเทศแคนาดาและอเมริกาเข้าห่วมสำรวจน้ำอีกนอกจากนั้นยังมีผู้สวยคนล่าวและพนักงานน้ำทางอีกจำนวนหนึ่งที่ได้แต่งต่างได้เขา้าํำรวจทำแห้งนี้เป็นห้องที่ใหญ่และมีความสวยงามน่าประทับใจ นักสำรวจถ้ำได้ใส่ซื่อหองดังกล่าวเป็นหอวิหารใหญ่หยอนว่าเป็นหองที่กว้างใหญ่และสูงนี่ยังมีหินงอกที่มีขนาดใหญ่อยู่บริเวณไก่กับปากถ้ำภายในถ้ำได้มีการตกแต่งจากธรรมศาสตร์อย่างสวยงามเป็นต้นเมนหินหนยที่มีขนาดใหญ่และขนาดน้อยที่แตกต่างกันที่เกิดจากการสะสมของถ่านหินปูน บางบอนก็เป็นอ่างหินปูนบางบอลก็เป็นหินทรายที่เป็นถูกหน่วยไข่ย่างใหญ่อยู่อย่างล่วงหลายและนาอัศจรรย์การมาเที่ยวส้มถ้ำนำหลอดเจ้บางไฟนี้แม้นมีความไม้ที่แตกต่างจากสถานที่ท่องเที่ยวแห่งอื่นๆพอเส้นทางทีเขาไปหาถ้ำในปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นเส้นทางหลอดทางเกลียนอยู่ต้องมี กิจการยางเลาะปลาเข้าไปเพื่อจะได้สุ่มธรรมชาตร์ปลาไม่สัตว์ปลานานาสนิททั้งเป็นการออกกำลังกายไปพองกันเลยซึ่งกิจกรรมดังกล่าวนี้เห็ดให้บรรดานักท่องเที่ยวความสนิทสนานและสิ้นเคยมาแล้วย้อนว่าทาแห้งนี้มีความสวยสดงดงามมีความโดดเด่นสะดุดตา อันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะทางด่านธรรมชาสตร์ที่ได้เสกสันปันแ่งขึ้นมาเพื่อหเหุ้ค้นเฮ่าได้มาเที่ยวสม้มเป็นรรมที่มีความสวยสดงดงามและมีมนสเสนกลัวถรมอื่นๆในดินแดนแห่งนี้จึงเป็นสาเหตุเฮ็ดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวสม้มภายหลังที่ได้มาเที่ยวสม้มเฮ็ดให้เข้าเจามีความภูมิใจและประทับใจที่สุดต่อกับสภาพบรรยากาศภายในรรมแห่งนี้ ทางด้านในขลองทำท่านสาหมาถที่เหือหลอดทำเพื่อส้มควมงดงามขลองทำที่มีสายหนามไรหลอดทำสายเย็นดีซึ่งมีบางบอนท่านจาหมาถขึ้นไปยางล่อเหลียบไปตามพับผนังทำเพื่อส้มกระปุนหินพานับแต่ผื่นขึ้นไปหอดท้งใจเห็นเป็นหูแบบต่างๆนานาบางบอนท่านก็สังเกตเห็นไข่คือหูขน้นโตซัดและไข่คือกับ พุ่มใหม่เงาใหม่ที่กลายเป็นหินบางจุดทางด่านเทิงสังเกตเห็นเป็นสีขาวๆเป็นสันสันไข่คือกับนามตกตาที่ไซเย็นยามและเห็นสุดุตาตองใจนั่นคือพนังหินสีขาวึ่งประกอบมีหลายสันอันมีความสวยสดงดงามที่สุดภายในถาำแห่งนี้ แต่หน้าเสียดายตัวกับเส้นทางเข้าออกทำแห้งหนียังเป็นเส้นทางหลอทังเกียนเท็ดให้ลำบากในการมาเที่ยวสม้มต้องได้เดินเลาะป่าเข้าไปถ้าหากมีการปับปรุงปัวแปลงเส้นทางให้ดีกลัวเก่าก็คงจะดึงดูดคิดใจบรรดานักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวม้มไล้ข้นตืมอีก ถ้าหากท่านใดได้ไปเขตเมืองบวรภาก็อย่าลืมไปเที่ยวซมความสวยสุดงดงามของถำ้ำนำหลอดเจบางไฟแห่งนี้ซ่งนอกจากท่านจะได้เที่ยวซมความงดงามของถ้ำแล้วท่านยังจะได้ประจุภัยในการออกกำลังกายเพื่อ,อย่างปาลาไก่ทง้ง15 km, กิโลเมตรกว่วจะเข้าไปทังถ้ำแห่งนี้ จากการหาข้อมูลหรือการเล่าประวัติเหย่อของถ้ำนำหลอดเซ้างไฟก็ได้จบลงเพียงเท่านี้พิดพาดประการใดต้องขออภัยฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮดคลิปต่อไปขอขอบใจ